ครับสวัสดีครับเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คน และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาแลกเปลี่ยนกันในหัวข้อเรื่อง การปรับพื้นที่ในโอ่งแดงใหญ่ที่ไม่ใช้แล้วนะครับ ให้ เลี้ยงกบนะครับด้วยวิธีธรรมชาตินะครับ ก็ง่ายๆนะครับอย่างโอ่งอันนี้เป็นโอ่งแดงหลังบ้านนะครับเมื่อก่อนทางช่องก็จะใช้รองรับน้ำฝนนะครับไว้ดื่ม นะครับไว้กินภายในบ้านนะครับแต่ด้วยสภาพ อากาศทุกวันนี้นะครับ ก็ต้องปรับ นะครับก็จะไม่ได้ใช้ โอ่งแล้วนะครับ ก็เลยนำมาเลี้ยงกบนะครับอันนี้ก็คือ ที่คัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คัดลูกกบมาแล้วนะครับ สำหรับอัตราการเลี้ยงต่อพื้นที่นะครับต้องไม่เกิน80ตัวต่อ1ตารางเมตรนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้กบนี่หนาแน่นเกินไป นะครับแล้วก็มีการกัดกินกัน แล้วก็ ไม่ให้ เกิดความสูญเสียนั่นเองนะครับ วิธีการทำนะครับของผมก็จะใช้วัสดุที่เหลือใช้นะก็จะเป็น เศษไม้นะครับเอาไว้กั้น นะครับอย่างนี้ กั้นแล้วก็เอามูลดินนะครับ มาถมขึ้นไปนะครับถมขึ้นไป เพื่อให้กบนะครับได้ขึ้นไปอยู่อาศัยนะครับเพราะวิถีชีวิตของกบนั้นนะครับก็เขาจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ เมื่อเขาเล่นน้ำเสร็จเขาก็จะขึ้นมาตากแดดนะครับ ก็จะเปิดฝาโอ่งไว้เลยนะครับเพื่อให้ได้ บรรยากาศในโอ่งเนี่ยนะครับได้รับแสงแดดแล้วก็ อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงก็จะเป็นน้ำนะครับ น้ำเนี่ยก็จะมีแหนนะครับมี ขอนไม้นะครับแล้วก็มีผักตบชวาเพื่อเป็นการกรอง ให้ น้ำเน่าเสียช้าลงนั่นเองนะครับ นอกนั้นแล้วก็จะ เป็นอาหารนะครับเป็นอาหารให้ ลูกกบเราด้วยนะครับ ของผมนี่จะ โรยเกลือลงไปด้วยนะครับกำมือหนึ่งนะครับต่อโอ่งแดง ลูกหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มแร่ธาตุนะครับให้กับ กบเองแล้วก็ป้องกันแบคทีเรียนะครับป้องกันฆ่าเชื้อภายในโอ่งนั่นเองนะครับแต่เราก็ต้องสังเกตเหมือนเดิมนะครับว่า น้ำในโอ่งมีกลิ่น น้ำเน่าเสียหรือยังเราก็ต้องเปลี่ยนถ่ายนะครับในการเปลี่ยนถ่ายนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำเนี่ยก็เป็นการกระตุ้นให้กบ กินอาหารได้เยอะแล้วก็โตไวและแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยผมก็จะปลูกตะไคร้นะครับเพิ่งลงไปนะครับ แล้วก็ผักตบชวานะครับให้เขาเป็นหลบซ่อนตัว นะครับอย่างดินเนี่ยก็จะมีแร่ธาตุด้วยนะครับทำให้เขาโตไว นะครับก็เหมือนเขาได้อยู่กับธรรมชาตินะครับนั่นก็คือพฤติกรรมของเขาเอง นะครับ ก็ให้เลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับก็เป็นการนำวัสดุเหลือใช้นะครับมาใช้ประโยชน์ในการเลี้ยงกบนั่นเอง นะครับ นำมาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามให้กับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงด้วยนะครับ ครับหากท่านใดมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกันครับ เพื่อเป็นการพัฒนาและส่งเสริมการเลี้ยงกบนะครับเพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร นะครับให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาการเลี้ยงกบของช่องด้วยนะครับหากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ